สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้มีสูตรบำรุงผิวจากข้าวโอ๊ตมาฝากค่ะ สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวเหี่ยว ผิวแห้ง ผิวที่ขาดการบำรุง ลองมาทำครีมบำรุงผิวจากข้าวโอ๊ตใช้กันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ และส่วนผสมหลักของเราก็คือข้าวโอ๊ตนะคะสำหรับข้าวโอ๊ตมีคุณสมบัติที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น และช่วยบำรุงผิว ปรับสภาพผิว และยังช่วยทำให้ผิวที่มีความแห้งกร้าน หยาบกระด้าง ให้มีความอ่อนนุ่มและชุ่มชื้นขึ้น อย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ ใช้ข้าวโอ๊ตสองช้อนโต๊ะค่ะ เราจะแช่ข้าวโอ๊ตด้วยน้ำอุ่นก่อนนะคะเทน้ำอุ่นลงไปให้ท่วมข้าวโอ๊ตนะคะ จากนั้นพักไว้ สิบ นาที เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ ข้าวโอ๊ตจะพองขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองนะคะ กรองให้ได้ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับกากที่เหลือก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาทำสูตรพอกหน้ากันค่ะ ซึ่งกากข้าวโอ๊ตที่ได้นำมาผสมกับโยเกิร์ตก็เป็นสูตรพอกหน้าได้อีกหนึ่งสูตรแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ครีมข้าวโอ๊ตข้นหนืดแบบนี้ ต่อไปเราไปผสมกันเลยค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้สองช้อนนะคะ ซึ่งว่านหางจระเข้ก็จะช่วยเติมน้ำให้แก่ผิว สมานผิว ลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้น ต่อไปก็ใส่น้ำมันบำรุงผิวค่ะ จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เบบี้ออยล์ หรือน้ำมันที่เราทำเองก็ได้นะคะ และวันนี้จะใช้น้ำมันที่ทำเองค่ะ เป็นน้ำมันจากชาเขียว และน้ำมันจากแอปเปิลนะคะ สำหรับวิธีทำน้ำมันต่างๆ สามารถเข้าไปดูใน playlist ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ซึ่งน้ำมันอุดมด้วยวิตามิน อี ซึ่งจะช่วยให้ผิวมีความนุ่มและชุ่มชื้น เหมาะมากสำหรับผิวแห้งที่ขาดการบำรุงนะคะ พอใส่น้ำมันเสร็จแล้วสุดท้ายจะใส่วิตามิน อี หนึ่งแคปซูลนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะการทำครีมใช้เองไม่ได้จำกัดนะคะ สิ่งไหนที่มีประโยชน์ต่อผิวเราก็สรรหามาใส่ได้ค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ พอได้เนื้อเนียนแบบนี้แล้วก็หาขวดมาใส่ได้เลยนะคะ สำหรับวิธีใช้ให้ใช้ตอนกลางคืนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วทาทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอ จากนั้นไม่ต้องล้างออกนะคะ ตอนเช้ามาค่อยล้างออกค่ะ และวิธีเก็บก็ควรเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ จะอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ลองไปทำใช้ดูนะคะ ครีมข้าวโอ๊ตจะช่วยบำรุงผิว ลดความแห้งกร้านของผิว เหมาะมากสำหรับผิวเหี่ยวผิวแก่ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ